สวัสดีครับทุกท่าน ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามคอยรับชมนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 8 นะครับ เป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่างนะครับ 16 กันยา 67 คำเตือนข้อมูลตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามทำสิ่งผิดกฎหมาย และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับหน้าแรกนะครับก็เป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น เป็นเลขดับหลักร้อยบนของแอดคนบนฟ้าพารวย ซึ่งจะให้มา 8 ตัวด้วยกัน ใน 2 งวดที่ผ่านมาให้เข้า 8 และเข้า 6 ที่หลักร้อยบนนะครับ เข้าได้ 2 งวด งวดล่าสุดให้เข้า 6 ที่หลักร้อยบนนะครับ งวดนี้แอดคนบนฟ้าพารวย ให้เลขเด่นหลักร้อยบน 8 ตัว สำหรับเลขที่ไม่มีในหลักร้อยบนก็คือเลข 4 กับ 6 นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นหลักร้อยบนกันแล้วก็มาดูเลขเด่นบนอีกหนึ่งสำนักนะครับ เป็นเลขดับบนทุกหลักของแอดเพิ่ลจำแรงให้มา 4 ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้หลุดไปนะครับ แต่ถ้าดูตามสถิติ ดับบนหลุดไป 6 งวดด้วยกันนะครับ ซึ่งงวดล่าสุดก็หลุดไป สำหรับวันนี้แอดเพิ่ลจำแรงให้เลขเด่นบน 4 ตัวมีเลขเด่น 2 3 5 9 2 3 5 9 ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลัก เป็นเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนมาได้ทุกหลักของแอดจีรนันท์นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้เข้าที่เลข 0นะครับ ให้เข้าที่หลัก10บน ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง 8 งวดที่ผ่านมา หลุดบนไป 1 งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ให้เลขเด่นบน4ตัวมีเลขเด่น 8901 8901 ให้เหมือนงวดที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นบนของแอดจีรนันท์อีกหนึ่งสูตรนะครับ สูตรแรกให้มา4ตัว สูตรนี้ให้มา3ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าที่เลข6นะครับ เข้าที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน ข้อมูลย้อนหลังหลุดไป4งวดจาก15งวด สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ให้901เด่นบนทุกหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับมาได้ทุกหลัก จะให้มา3ตัวนะครับ ของแอดชนะพล ซึ่งถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา เข้าบนได้2งวดติด งวดแรกให้เข้า6ที่หลัก10บน ส่วนงวดล่าสุดให้เข้า0ที่หลัก10บนเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้แอดชนะพลให้เลขเด่นบน3ตัว เลขเด่นก็คือ368 368นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับจะให้มา2ตัว เป็นเลขเด่นบนของแอดนานานะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้0กับ1เด่นบนเข้าไปที่เลข0นะครับ งวดนี้ให้2กับ3เด่นบนทุกหลัก แต่ถ้าเราจะดูว่า เลขตัวไหนใน2ตัวที่เด่นที่สุดนะครับแอดนานาฟาดมาให้แล้วนะครับ งวดที่แล้วฟาดไปที่เลข0ก็เข้าไปที่หลัก10นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดนาก็ฟาดบนมาให้แล้วนะครับจากเลข2และเลข3เน้นไปที่เลข2อย่างเดียวเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับเป็นเลขเด่นบนของแอดพี่ทอง จะให้เลขเด่นมา3ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาให้0 6 8เด่นบนก็เข้า2ตัวนะครับ ให้เข้าที่เลข0และเลข6บน ตามใบหลุดไป1งวดนะครับ แอดเพิ่งเห็นมาอยู่ประมาณ3งวด สำหรับวันนี้แอดพี่ทองให้2 3 6เด่นบนนะครับ แล้วก็เน้นไปที่เลข6บนนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนของแอดพิมพ์นะครับ ซึ่งแอดท่านนี้ก็อยู่ในกลุ่มของ บ้านนี้มีรักนะครับ เด่นบนมา4ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาให้5 6 7 8ก็เข้าไปที่เลข6นะครับที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน สำหรับวันนี้แอดพิมพ์ให้มาแล้วนะครับงวดนี้ให้มา3ตัวนะครับ เด่นบน0 3 4เด่นบน0 3 4นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลัก10หน่วยบนนะครับเลขเด่น2ตัวบนของแอดพิมพ์เหมือนเดิมจะมี4สูตรครับ ถ้า FC อยากเข้าใจในสไลด์นี้ FC ต้องค่อยๆฟังนะครับถ้าไม่เข้าใจก็กดย้อนหลังมานะครับ เลขเด่นหลัก10หน่วยบน4สูตรที่ผ่านมาเข้าทั้ง4สูตรเลยนะครับ แล้วก็จะมีสูตรเทียบนะครับ ส่วนเลขเด่นบนล่างหลุด สำหรับแต้มล่างนะครับ2ตัวล่างนะครับก็ดับผ่านนะครับ ส่วนแต้มดับ2ตัวบนหลุดไปนะครับ ส่วนแต้มดับ3ตัวบนเข้านะครับเข้าไปที่แต้ม2สำหรับวันนี้แอดพิมพ์ให้มาแล้วนะครับทั้ง4สูตรเลขเด่นหลัก10หน่วยบนนะครับ ถ้าดูตามนี้เลขที่ชนกันทั้ง4สูตรก็คือเลข1นะครับเลข1จะมาในหลัก10หน่วยบน ก็จะมีเลขชน3สูตรบ้าง2สูตรบ้างนะครับ ส่วนที่เหลือ FC ก็พยายามดูกันนะครับแอดพิมพ์ให้มาแล้ว ต่อไปก็เป็นเลขเด่นล่างของแอดพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ จะให้มา3สูตรด้วยกัน ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเด่นล่างได้ทั้ง3สูตรนะครับ ส่วนเด่นแต้มล่างก็เข้าไปที่แต้ม3นะครับ หวยออก94เท่ากับแต้ม3งวดนี้ เลขเด่นล่าง3สูตรนะครับ ก็ชนกันที่เลข5 6 7 8 9 5 6 7 8 9นะครับ พร้อมทั้งให้เด่นแต้ม2ตัวล่างมา แต้มที่ไม่มีก็คือแต้ม0และแต้ม6นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขครบบนนะครับ โดยการจับชนจาก2สำนักด้วยกัน เป็นเลขครบบนนะครับของแอดใบหนาดและของแอดอัมพล ถ้าดู2งวดที่ผ่านมาให้เข้า3ตัวบนผ่านได้ทั้ง2งวดนะครับ สำหรับวันนี้เมื่อนำมาจับชนกันแล้วทั้ง2สำนัก เลขครบบน7ตัว0 3 4 6 7 8 9นะครับ เลขที่คาดว่าไม่น่ามาก็คือเลข1 2 5ไม่น่ามีใน3ตัวบน ต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลัก10หน่วยบนนะครับมาได้ทั้งบนและล่าง ของแอดหลวงปู่ชัย ให้มา2ตัวนะครับ2งวดที่ผ่านมาเข้าได้ทั้ง2งวดติด งวดแรกก็ให้เข้าที่เลข6นะครับ ให้เข้าที่บน ส่วนงวดล่าสุดให้เข้าที่เลข4นะครับให้เข้าล่าง งวดนี้แอดหลวงปู่ชัยให้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน2ตัว5และ9นะครับ5และ9 หลังจากนั้นเราก็มาดูเลขเด่นล่างทุกหลักกันนะครับเป็นเลขเด่นล่างของแอดซับทวีคูณนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า4นะครับให้เข้า4ที่หลักหน่วยล่าง หวยออก94แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังก็เข้าได้ทุกงวดนะครับตามใบยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอดซับทวีคูณให้เลขเด่นล่าง4ตัว เลขเด่นก็คือ4579 4579นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูชุดเด่น2ตัวบนนะครับชุดเด่น2ตัวบนเป็นเลขไปและกลับของแอดอิคคิวซังนะครับ2งวดที่ผ่านมา งวดแรกให้เข้า67งวดล่าสุดให้เข้า06นะครับ ให้เข้า2ตัวบนได้ทั้ง2งวดติด สำหรับวันนี้ให้ชุดเด่น2ตัวบนไปและกลับนะครับตามภาพเลยนะครับ FC ทุกท่าน สำหรับคลิปเลขเด่น EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน คลิปต่อไปเป็นเลขเด่นนะครับ โชคดีทุกท่านฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ